คนที่แก่แล้วแต่มีบุญวาสนาดี มักจะมีลักษณะแบบนี้ เราทุกคนเกิดมาต่างมีบุญวาสนาไม่เท่ากัน กรรมที่ทำก็ไม่เหมือนกัน อยู่ที่ใครทำดีมากกว่า ในตอนที่มีกำลังจงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองมากๆ เพื่อนำพาให้บารมีติดตัว ทำอะไรก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จิตใจแจ่มใส และแก่ตัวไปจะได้ไม่ลำบาก 1. คนที่กินดีอยู่ดี นอนหลับได้สบาย คนที่กินได้อิ่ม นอนหลับสบาย อยากจะหลับตอนไหนก็หลับ อยากจะตื่นตอนไหนก็ตื่น ชีวิตไม่ต้องเครียดกับอะไรมากมาย ไม่ต้องเร่งรีบ จิตใจสงบและไม่ฟุ้งซ่าน ชีวิตแบบนี้น่าจะเป็นชีวิตที่ทุกคนใฝ่ฝัน และคนมีบุญวาสนาเท่านั้นที่จะมีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้ 2. อายุเกิน 60 ปี แต่ยังแข็งแรงดี คนที่อยู่ในวัยเกษียณแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย หรือถ้ามีก็ไม่ถึงขนาดต้องล้มหมอนนอนเสื่อ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสบาย นี่แหละคนมีบุญวาสนา 3. อายุเกิน 70 ปี แต่ยังทำงานได้คล่องแคล่ว คนที่อายุมาก แต่ยังสามารถทำภารกิจในแต่ละวันได้เป็นอย่างดี เดินชมนกชมไม้ เลี้ยงสัตว์ได้ มีลูกหลานที่รักคุณ ถ้าใครที่แข็งแรงและชีวิตดีขนาดนี้ ถือว่ามีบุญวาสนาดีมากเลยนะ น้อยคนมากที่จะมีชีวิตแบบนี้ 4. มีเพื่อน มีญาติที่รักคุณ คนที่มีญาติมิตรหรือเพื่อนสนิทแวะมาเยี่ยมมาหาเป็นครั้งคราว ติดต่อกันอยู่เสมอ โทรศัพท์คุยกันอยู่เรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ายังไม่ลืมกัน เราไม่ลืมเขา เราทำดีกับเขา เขาก็จะมีใจคิดถึงเรา ชีวิตก็ไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป 5. แก่ตัวไปมีเงินใช้ คนที่บุญวาสนาดี แม้จะแก่ตัวไป แต่ก็ยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องไปขอ ไปหยิบยืมใคร ไม่ต้องรวย แต่มีเงินพอกินพอใช้ และชีวิตไม่ขัดสน 6. คนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ คือคนที่มีความเป็นอยู่โดยไม่เป็นภาระของคนอื่น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่งตัวเองได้ กินเองได้ ไม่ต้องคอยให้คนอื่นป้อนข้าวป้อนน้ำ อาบน้ำเองได้ อ่านหนังสือออก เขียนจดหมายได้ รับผิดชอบต่อชีวิตประจำวันของตัวเองได้ เท่านี้ก็ถือว่าวาสนาดีมากๆแล้ว 7. ได้ทำงานที่มีความสุข คนที่มีงานทำประจำที่ทำให้ตัวเองเกิดความสุขได้ และงานประจำนี้จะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำต้นไม้ ให้อาหารหมา ทำงานช่วยสังคม สอนหนังสือ โดยไม่ต้องสนใจว่าได้เงินหรือไม่ ทำเพราะใจรักเท่านั้น 8. มีคติประจำใจตัวเอง คนที่มีบุญวาสนามักจะมีหลักธรรมประจำใจ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีความสุขทุกวัน เจริญด้วยสติ สวดมนต์ภาวนา เพื่อให้จิตใจมั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน คนแบบนี้อยู่ไหนจิตใจก็เป็นสุข และมีความสงบร่มเย็นภายในใจ